อย่างที่บอกนะฮะ วันนี้เนี่ยผมจะมาร่วมงานของ Outdoor Geek นะครับ ที่จัดงานร่วมกับ On นะครับ แล้วก็เจลของ EsyNoC นะครับ วันนี้มาจัดกันที่หมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นที่ออฟฟิศด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในระหว่างงาน นี่ครับ เดินมาก็เจอคนหน้าตาคุ้นเคยนะฮะเอ้ยวันนี้คุณบีมาทำอะไรบ้างครับ
วันนี้มา ร่วมกับงานของ On Cloud ที่เปิดตัวรองเท้ารุ่นใหม่นะ แล้วเดี๋ยวต้องทดสอบรองเท้าหน่อยแล้วก็เดี๋ยว
ตอนนี้ผมอยู่กับ On แล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เป็น main sponsor และเป็นผู้จัดตรงนี้นะครับ วันนี้มีอะไรมาบ้างครับ
วันนี้หลักๆเลยครับ ก็จะมาจัด training ตัวรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่เรากำลังจะเปิดตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าคนที่มาร่วมงานนี้ ทุกคนจะได้ลองใส่รองเท้ารุ่นนี้กันแน่นอนครับ นอกจากนี้ครับก็จะมีการทดสอบสินค้า Product ใหม่ๆ Product อื่นๆของทางเมนแกรมด้วยครับก็คืออย่างเช่น Hyper Ice ครับก็คือมีอุปกรณ์ Recovery ได้ทดลองได้ demo กันให้ลองทดลองด้วย
ดีนะครับ ผมว่าวันนี้ผมมีของติดมือติดไม้กลับไปแน่นอนเลย
ครับผม
ได้เลยครับได้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่7 โมงเช้านะฮะบรรยากาศโดยรอบยังมีคนเข้ามา ค่อนข้างเยอะแหละครับ7 โมงเช้าเดินผ่านมาบูธนี้ฮะปกติบูธนี้จะมีสาวๆสวยๆนะวันนี้แปลกใจมากเลยฮะ วันนี้บูธนี้มีแต่ผู้ชายล้วน
สาวๆไม่มาครับนี่นี่ดู เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีโปรโมทงาน Virtual Run ด้วย
โอ้ครับดีเลยครับ
มีงาน วิ่ง 50 โลกับ Esy NoC Easy Healthy Easy Run นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่า
เนี่ยเสื้อนี่เป็นตัวอย่างให้ดู
สมัครเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
แน่นอนฮะ ท้วนจริงๆ เอ้ยทำไมมันมีอะไรใหม่ๆออกมาอีกล่ะครับ ผมเห็นไม่ค่อยคุ้น
นี่อันนี้คือ กลิ่นเดิมกลิ่นองุ่นนะครับ อันนี้เป็นตัวเริ่มต้นของเรา เป็นตัวเปิดตลาดเลยสำหรับ กันตะคริวด้วย ตอนนี้เรามีรสใหม่แล้วครับ นะครับ อันนี้เป็นรสส้มนะครับ อันนี้เป็นรสโคลาสิ่งที่แปลกก็คือหนึ่งเราเพิ่มปริมาณนะครับ ก็มีสารกันแดดเราใส่ blush orange เข้าไปเป็นสารกันแดด
โอ้
เพราะฉะนั้นให้พลังงาน กันตะคริว และป้องกันแสงแดดไปในตัวด้วยครับ
โอ้สุดยอดครับ all in one เลยนะฮะ
All in one ที่ผมรับรอง
สบายมากเลยครับ เดี๋ยวต้องออกไปลองวิ่งดูว่ามันจะให้ความรู้สึกยังไงบ้าง ถ้าเปรียบเทียบกับรองเท้าตัวเก่าที่ใช้อยู่
เข้าก่อนนะฮะสู้ก่อนเลยเดี๋ยวเราจะได้มีภาพนะครับ
แล้ววันนี้ก็ถึงคิวพวกเราแล้วครับ รอบสอง
โอเค ก็ นะครับ ก็สำหรับรุ่นตัวที่พี่ๆใส่กันอยู่นะครับ ในวันนี้ก็คือตัว On Cloud ผมขออนุญาตหยิบรองเท้ามาให้ดูนะครับ มันจะมีแผ่น Speedboard ข้างใต้นะครับ ของ On รุ่นนี้เราถอด Speedboard ออกไปนะครับ ข้อดีก็คือพอเวลาที่เราบอร์ดไปปุ๊บ ของเนี่ยมันมีน้อยชิ้นขึ้นกว่าเดิมนะครับทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยจะเบามากยิ่งขึ้นนะครับ จุดเด่นที่2นะครับตัว CloudTec Phase นะครับปกติของ On เนี่ยจะเรียกว่าเป็น CloudTec นะครับ แต่ว่าตัวนี้เราใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่าเป็น CloudTec Phase นะครับ ถ้าสังเกตจากผู้ที่รู้สึกใส่สบายและก็นุ่มนะครับ ก็
แน่นอนครับ ก่อนจะวิ่งก็ต้องมีการ warm up นะครับผม
เอาขาครับตีก้นอ่ะ
ครับ เราก็เริ่มวิ่งก่อนนะครับ
มันช่วยให้รอบขาเราดีขึ้นใช่เพราะจริง
ท้ายนะฮะเขาก็มีการเรื่องของแชร์นะฮะ feeling ในการที่
ใช่เพราะจริง พี่ ดูคำ บางคำแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่พี่
วิ่งมีหลักการ
ตีวงขา กว้างอะครับ มันจะช่วยอีก การ cool down นะครับแต่เดี๋ยวเราจัด เดี๋ยวเราจัด cool down อะครับ เดี๋ยวจะ ถ้าเกิดใครสนใจเนาะตัว Hyper Ice อะครับอาจจะน้องคืออะไร
ผมสวัสดีครับ เหนื่อย
อ่ะรางวัลนี้จะเป็น visor ก่อนแล้วกันนะครับ หมวก visor ก่อนหมวก visor ก่อน อะไรถ่ายภาพนิดนึงนะครับ
ท้ายนะฮะก็พอหลังจากที่วิ่งกันเสร็จก็มีการเรื่องของ สรุปนะครับแล้วก็ Recovery นะครับแล้วก็อธิบายเรื่องของประวัตินิดหน่อยอันนี้จะเป็นภาพรวมของ
15, 20. Okay. For my son.
ตัวมัดกล้ามเนื้อเพื่อ release กรดแลคติกในกล้ามเนื้อออกไปเป็น arm ที่เป็นแขนได้นะครับ หลักๆของ Normatec ก็จะช่วย release กรดแลคติกไม่ให้มีอาการสะสมของกรดแลคติกในกล้ามเนื้อแหละ เพราะถ้ามันมีเยอะเนี่ยมันก็จะปวดหรือว่าเป็นตะคริวได้ รอคิวนิดนึงเพราะว่า
ก็
น่าจะ hot พอสมควร
พอดูแล้วนะฮะ ช่วยได้จริงๆครับมันก็คือจะ
ครับแล้วก็ใช่เลยถ้าเกิดสนใจนะครับ
บีบลงเข้าไปกระชับขึ้นครับผม
ติดต่อทางเขา
ท้ายนะพอหลังจากจัดงานเรียบร้อยเนี่ยอยากรู้จริงๆในมุมของผู้บริหาร Outdoor ครับ อย่างคนที่มาร่วมงานนี้บ้าง
อืมค่ะก็วันนี้กิจกรรมที่ให้ทดลองวิ่งนะคะก็อยากให้ลูกค้าได้มาสัมผัสรองเท้ารุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อนแล้วก็อยากให้ลูกค้ารู้สึกว่าเออวันนี้เขาก็ exclusive นะได้รับเชิญอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รองเท้ารุ่นนี้เป็นรองเท้ารุ่นที่แบบถ้าใส่แล้วเนี่ย feedback ดีจริงๆอย่างเมื่อกี้เนี่ยพอลูกค้าวิ่งเสร็จก็ไปสั่งซื้อเลยเพราะว่ามันนุ่มมากจริงๆค่ะก็วันนี้ค่อนข้าง happy ลูกค้าก็มีความสุขที่ได้เจอมีโอกาสได้เจอกันทั้งทีมoutdoor เองแล้วก็ทางทีมผู้บริหารของ On นะคะก็คิดว่าทุกคนคงจะได้รับความประทับใจกลับไป
สุดท้ายนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็อยู่ฟังกันจนจบสวัสดีครับ